นมัสการพระอาจารย์นะคะ วันนี้ทุกข์ของคุณผู้ชมก็น่าจะเป็นเรื่องของการไม่สามารถยอมรับตัวเองได้ค่ะ เขาบอกว่า เขามีทุกข์ที่เขาไม่สามารถยอมรับว่าเขารักเพศเดียวกันได้ แล้วตอนนี้ทำอะไรก็ดูจะ เหมือนจะไปได้ดี แต่มันมีทุกข์เรื่องนี้ทำให้เขาติดขัด จะบอกที่บ้านก็กลัวครอบครัวไม่ยอมรับ และตัวเองก็รับไม่ได้ด้วยค่ะพระอาจารย์เขาจะทำยังไงให้เขาหายทุกข์คะ
ประการแรกนะ ไม่ว่าเราเป็นอะไร เราต้องยอมรับตัวเราเองให้ได้ก่อน เราจะเป็นคนขี้เกียจเราจะเป็นคนที่หุนหันพลันแล่น อย่างน้อยเนี่ยยอมรับตัวเองให้ได้ และยิ่งกรณีเนี่ย รักคนเพศเดียวกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเสียหาย ใช่ไหมในทางพุทธศาสนาเนี่ยการที่คนรักเพศเดียวกัน เป็นเรื่องธรรมดา มันไม่ได้ผิดไม่ได้บาปตรงไหนไง ข้อสำคัญคือว่าการประพฤติการปฏิบัติแม้จะรักคนต่างเพศแต่ถ้าเป็นคนเจ้าชู้มันก็ไม่ถูกต้อง ใช่ไหม แม้จะรักคนต่างเพศแต่ว่าไม่มีความ พอดี ในกาม อันนั้นก็ไม่ถูก นะ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยคุณจะรักเพศเดียวกันหรือคนต่างเพศไม่สำคัญอย่าถือว่าอยู่ที่ว่าขอให้มีความสันโดษในกามเรียกว่ากามสังวรคือไม่สัมสอนใช่ไหม แม้จะผัวเดียวเมียเดียวแต่ว่าทั้งวันเนี่ยนะก็อยู่กับการเสพกามเนี่ย พุทธศาสนาก็ไม่สรรเสริญ นะต้องมีกามสังวรและมีสัทธารสันโดษก็คือมีความสันโดษในคู่ครอง นะดังนั้นเนี่ย ในทางพุทธศาสนาเนี่ย จะรักคนต่างเพศหรือเพศเดียวกัน ไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่ขอให้มีกามสังวรและสัทธารสันโดษคือความพอใจในคู่ครอง